ของฉัน โอ้นะโน นี่แหละค่ะงานสาวเดือนค่ะพี่น้องค่ะบ่เงินบ่ทอง
วันนี้แดดดีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเห็นบอลลูนบ่ค่ะพุ่น เออ เนี่ยค่ะ เมืองที่สาวเดือนอาศัยอยู่ วันนี้จะถ่ายเอ่อทำงานให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีเวลาเนาะถ้าบ่ค่อยบ่ค่อยมีเวลางานหลายก็บ่มีเวลาถ่ายนะจ๊ะ นี่ค่ะ เมือง บอลลูน ดูสวยๆ เริ่มละลายก็มาอีกคือเก่าค่ะ ถ้าบ่ถึงเวลา บ่ มีรถเมล์ฟรีค่ะเห็นปะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้สาวเดือนจะมาทำงานนะคะให้ดูนะคะการทำงานนะคะ เออ มีสเปรย์ค่ะ <laughs> ขัดอ่างค่ะพี่น้องเออขัดอ่างให้ฝรั่ง นี่ค่ะขัดอ่างน้ำ ขัดให้มันสะอาดเลยล่ะค่ะ อย่างนี้ แต่ว่าขัดแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าพับผ้า พับเล็กๆเลย คร่าวๆคร่าวๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าพรมเช็ดเท้า พรมเช็ดเท้าวาง อันนี้การทำเตียงนะคะ คือโฮกุดคือ คลีนเฉยๆทำความสะอาดเฉยๆค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนเตียงนะคะ แรกเลยเอาหมอนออกนะคะ หมอนออกนะคะ ไม่ได้ไปล่างก็เลยตั้งเอาไปละ ทำงานยากๆนะคะ แล้วก็จัดทำความสะอาดอย่างนี้นะคะ หนัก ขนอะไรไม่รู้ ก็ทำความสะอาดนี้ค่ะ ปัดปัดปัดอะไรที่มีขน ดึงให้ตึงตรึงเหมือนหน้าเลยค่ะ หน้าอาจจะย่นไปนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มาจัดระเบียบตรงนี้นะคะยัดเข้าไป จัดหมอน ขยับขยับค่ะ ขยับขี้ฝุ่นออก ก็เรียงค่ะสามใบ แบบนี้นะคะ ขยับมาหาพี่ก็ได้ มาใกล้ๆหมอนนี่แล้ว ขยับ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็
สาวเดือนคะ
ตามตาส่วน ตามคำขอนะคะ อยากเห็นวิธีทำงาน
สาวเดือนคะ
โอเควิธีทำงานสาว แบบนี้ อาจจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ แบบนี้นะคะ อยากระเบียบใหม่ บ่อเงินบ่อทองของฉัน โอ้ละน้อ นี่แหละค่ะงานสาวเดือนกับพี่น้องค่ะบ่อเงินบ่อทอง ขัดเข้าไปขัดเข้าไปเอาขัดเข้าไป ขัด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  ขัดแล้วจะรวย ใช่ไหม ใช่ไหมจิมมี่
วาย มีไหมไม่มี
วิวประมาณนี้นะจ๊ะ วิวโรงแรมซาลิดอร์